โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อ่า วันนี้ก็อยู่กับผมนะ บี เค วันนี้ผมก็จะมาเล่นเอ่อ Skywars กับเอ่อ Skywars ของ Apple Craft นะครับ เออ วันนี้ผมก็จะแขกรับเชิญนั่นก็คือ อ้าว เงียบไปตอบอีก เงียบ ตอบดิ
หึอะไรเหรอ
แขกรับเชิญชื่ออะไร
โฟกัสเกมเมอร์ ที เอช
นั่นแหละครับ โอเค วันนี้ก็เซิร์ฟนี้ก็มันที่สุด เออ
ในปัตตภีอะ
<laughs> ไม่รู้มันหรือเปล่านะครับ ถ้ามันก็จะมันหรือไม่มันก็ช่างเลยครับ โอเค
ตอนนี้ผมแมปไม่โหลด
เออขั้นขั้นแรกเซิร์ฟนี้มีอะไรมั่งวะเนี่ย
ผมแมปไม่โหลดครับ
อย่าเพิ่งเล่น อย่าเพิ่งเล่น เออ map ไม่โหลดก็ช่างเถอะ เออ อันนี้น่าจะเป็นแบบ อ๋อ parkour แบบให้กระโดดอะ ให้กระโดดถึง น่าจะถึงนู่นอะ ใช่ปะ ใช่ปะ
ใช่ครับ ใช่ เดี๋ยว
เอ่อ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นอ๋อ
ผมขอออกแป๊บหนึ่งนะครับ
อ๋อ มีอเดสป่ะวะ เออ มีอเดส เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ช่างแม่งอะ แต่ว่า ถ้า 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 ถ้าเรา ไอ ไอตรงนี้มันยังไงเขาน่า ทุกคนน่าจะรู้มั้ง ที่ว่าอะไรวะเนี่ย เนี่ย เนี่ย กระโดดตรงเนี้ย แล้วขึ้นไปตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ย เออ อ้าว ไม่ใช่ให้คุณกัดดูครับ คุณกัดทำครับ น่ะ โดดแค่นี้ก็ตายเลย
หึ What the
คุณกัดลองทำสิครับ คุณกัดทำ ไอ้กัด กัดทำให้ดูดิ
หึทำอะไรเหรอ
กัดทำตาย ทำตายอ่ะ
ทำตายเหรอ
เออ
อืมแป๊บหนึ่ง
ทำให้ดูดิ
ครับ ปั๊บ
เอาเป็นอันนี้ก่อน
ปั๊บ
เออไม่ถนัด
นี่นะครับ นี่นะครับ คอยดูนะครับ
ฟึบ
อึอึอึ
นี่ครับอ่า
อึ
มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อึอะอึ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 ช่วยด้วยแหละ
<laughs> ตายห่าเลย เนี่ยครับ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เออ
เผลอกดออกแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยว เดี๋ยวพอตอนนี้ปุ๊บ ไปเล่นเลย
อืม
เออ ตาย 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 ไม่เอา ไม่ตาย พาไปเล่นไง
ตายซะ ตายเลยครับ ตายเลยครับตายเลยครับ
เฮ้ยตะกี้เห็นมันแบบ
แป๊บนึง
เอ่อ ห้อง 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 ห้องนี้ได้ป่าวะ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
รีบมานะ ผมจะกดแล้ว
เออแป๊บนึงครับ
ห้องขวาสุดท้ายนะ
โอเคเคส
รอเขาหน่อย เขากำลังจะมา สี่ปีผ่านไปไม่มาสักที
ผมเห็นเอาเดี๋ยวผิดผิดผิด
เร็วเร็ว เอาเต็มเต็มเต็ม
โอเค โอเค เอา
อันนี้ก็เต็ม เอ่อ เต็มไหมเนี่ย
เอา
ไม่เต็ม ไม่เต็ม ไม่เต็ม
ปุ๊บปั๊บ
ไม่ใช่ เอ้า
ใช่ อย่าเถียง
เอ็งเห็นข้าเหรอ เออ เว้ย ใช่เว้ย เดี๋ยวไปฆ่านั้นก่อนไหม นู่นน่ะ นู่นน่ะ
ไหน เนี่ย
เออ นั่นแหละ
คนนี้อยู่ตรงกลางได้แน่
เฮ้ย
เอ๊ะ
โอ้ ดูดิชื่อกัดอยู่ตรงนี้เลยอะ
เป็นไงครับ
เป๊ะเลย
เป็นไงครับ
โอ้ยตะคริวกินมือ
อื้อหืออื้อหืออื้อหือ
ถ้าผมจะมากับเขาเหรอผมก็น่าจะมาวันวันไหนบ้างวะวันจันทร์แล้วก็วันอะไรวะ
วันจันทร์วันพุธ
แล้วก็วันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ใช่ปะ
วันศุกร์ อือฮึ
สี่วันใช่ไหม
อือฮึวันเสาร์ด้วยวันเสาร์มาตอนเที่ยงเที่ยงหน่อย
โอ้ ใช่ใช่ เพราะว่าจะมาสแคตกับเขาครับสแคต
สแคสเหรอ
เอ้ยตะกี้เท่าเหลือเท่าไหร่วะตะกี้เท่าไหร่หนึ่งนาทีใช่ปะ
อือฮึ
โอเค เออตอนนี้ก็ตอนนี้เท่าไหร่วะ สามนาทีไปละโอเคอัปโหลดนานหน่อยนะครับอาจจะถึงชั่วโมงได้ทีเดียวก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม
อึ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 เหล็ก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  เหล็ก เหล็ก เหล็ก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  เหล็ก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 
นั่นเป็นเหมือนครับเลยครับเอ้ยเป็นเหมือนผมเลย
ผมขอออกก่อนนะครับ
โอเคเขาออกไปละเดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาก่อน
เล่นกันก่อนเลย แล้วแต่เลย
ไม่เป็นไรให้ผมเล่นกันก่อนให้ผมเล่นก่อนก็ได้อ่าดูมันทำ
โอ้
ออกเข้าใหม่ดิ
อืมอืม แป๊บนึงครับแบบนึงจะ
โอเคสามสองหนึ่ง
เล่นกันไปก่อนนะ
go ผมเล่นก่อนนะครับ
อือฮึ
ออกอู้ดับไดมอนด์ จ้ามาก
ตอนนี้ผมก็เล่นอะไรไปเพลินๆนะคะ
อ๋อ ให้มันได้อย่างนี้สิเพื่อ
เนียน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 
เอ่อไอตรงไอตรงไอตรงแขนเนี่ยที่ว่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าเออผมเปลี่ยนนะครับผมเออเอ็นอันคลิกมันต้องมีการใส่ตกเติมแต่งอะไรสักหน่อย
ตกแต่ง
มันจะได้ตกเติมแต่ง
ตกแต่ง
โอเคตอนนี้ก็ถึง
ฮึอึ แหลกแป๊บ แหลกแป๊บนึงนะคะ
ไอตรงนี้มันเป็นอะไรมันเป็นของจุดหนึ่งอะไรสักอย่างไอตรงเนี้ยที่มันเห็นตรงเนี้ย
เอ้า เฮ้ย เฮ้ยนั่นมันเพื่อนข้านี่ เฮ้ยหวัดดีเพื่อน
หืม
เพื่อน
ไหนอ๋อ creeper นี่ฮะ
เพื่อน เพื่อนหวัดดี
ทำอะไรเพื่อนทำอะไรอะทำอะไร แหมหมีแบร์เลยนะเนี่ยโอ้โหหน้าตาน่ารักเชีย อื้อหือหน้าตาน่ารักเชีย
Synopsis ตึ๊บตึ๊บตะ ตุ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวทำปิดทางมันก่อน
ไปเลยไปเลยยัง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 ไม่พอ เออปิดปิดปิดเออเออ
อ้าวชิบหายแล้วไง
โต๊ะโต๊ะเฮ้ยเดี๋ยวนั่นมัน skin
โอ้โหโอ้โหเฮ้ย
เหมือนข้านี่
แหลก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 โอ้เดี๋ยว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 
แหลกแหลกแหลกตายแหลก
โอ้โห ของมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห
เฮ้ย
สเต็กอันหนึ่ง
พี่เอ็มนี่หว่าแต่มันไม่ใช่นี่
เอาสิเอาสิเอาสิ อะไรชื่ออะไรอ่ะ เปิดทะ
ทุกคนจงหายไป
เฮ้ย มันมาตอนไหนวะ มันมาตอนไหนวะ มันมาตอนไหนวะ
ผมหายแหลกนั่นแหละครับ
โอ้โหแหลกแหลกโอ้โหเจอหน้ามันเต็มเต็มเลย แหลกอีกโอ้ย มาดิเฮ้ย
หวัดดี
เออหายแล้วไปต่อวะเล่นต่อเลย มัน
มามา
ไอ้ตะกี้มัน
อันอันไหนอันไหน
เออ
เมื่อกี้เห็นคนเข้าไอ
นี่นี่อันนี้มั้งใช่ปะ
ไม่ได้
เอ่ออันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่
นี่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 อันนี้หรือเปล่านี่ลองกดเข้าไป ไม่ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ได้ อันกลางอันกลางกลาง ไม่ใช่ เฮ้ยต้องรอคนก่อน
ใช่ต้องรอคน
ก็เล่นอะไรไปก่อน
นะครับ เออ
เฮ้ยพี่กิมโมลี่กิมโมลี่ศูนย์
เขา cast ในไหน เขา cast ในไหน
<laughs>
เขาก็แค่เอา skin เขาคนอื่นเข้ามานั่นแหละเฮ้ย
ก็นั่นแหละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่พี่พี่ขวัญกับเออพี่พี่อะไรวะ
กิฟ
เออพี่กิฟต์นั่นแหละเออมันไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อกี้เห็นพี่เอ็มด้วยแต่มันไม่ใช่อยู่ดี
มันก็ไม่ใช่นั่นแหละเพราะว่า
ยังไงก็ไม่ใช่อยู่ดีเนาะเนาะ
เนาะอืม
เนาะ เฮ้ย อันนี้นี่มัน
อ้าวเขาหายไปไหนกันหมดล่ะ เอ้า เออ
เออเออก็หายไปเลยเออ
อ้าว มีที่เล่นไหมเนี่ย
มีมีมีมานี่มานี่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 ที่เล่นที่เล่น
เข้าได้ยังวะ ขี้เกียจเล่นแล้ว เฮ้ย
เขาได้ยัง
เข้าไม่ได้
แหม รอไปก่อนรอไปก่อน
อ้าวเล่นเข้าไปเอาเล่นเข้าไปเอา
เอาเล่นเข้าไปเอาเล่นเข้าไปเอา เอาทุกคนจงหายหมด ทุกคนเอาหายไปไหนอ่ะทุกคน
พี่ขวัญเป็นหมูจริงไหมเนี่ย
เอาทุกคนกลับมาแล้วเหรอทุกคนทุกคน ทุกคน
พี่ขวัญมองในดีเราเล่น <laughs> หน้าตา skin พี่ขวัญมันก็ดีเนาะ ถ้าแต่งมันโอ้โห
เฮ้ย
ดูเล่นกันแสดงก็เป็นเพื่อนกันแต่เอาแต่เอาชื่อคนอื่นมา ใช่ป่ะ
ใช่ นี่ผมไม่เหมือนใครเลย
หน้ามิสเตอร์คิปเปอร์
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้ได้แล้วอันนี้ได้แล้วเข้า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  เข้าเข้าแล้ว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 
นี่อันแรก
อยู่ไหนอะ อยู่บังต้นไม้อยู่หรือเปล่า ใช่ด้วยบังต้นไม้
เออบางต้นไม้นี่ไง
สวัสดีฉันกระโดดฉันกระโดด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 นั่นนั่นนั่น
เออ เดี๋ยวเราไปหาเว้ย ถ้าคลิปนี้
ไปหากัน
ถ้าคลิปนี้ถึงเท่าไหร่ก็ช่างแม่งเลย อืมเจ้าพระเจ้าจ้ามันยอดมากอืม เอ้ย
กี่นาทีอะ
รอมันก่อน รอมันต่อไป
อ๋อ หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้าโอ้โห
นาที เดี๋ยวใกล้แล้ว ต่อไปก็เหลือสามสิบวิ
อันนี้คือในห้องของคุณกัตนะครับ ขอยืมในการถ่ายทำแล้วก็ให้เขามาอยู่กับ
น้องหมา
จริงเหรอ
น้องหมา
เออ สิบนาที เออ ไม่ได้ตั้งมันแบบให้อัพโหลดเกินสิบห้านาทีด้วยดิ เอาไงดีวะ เล่นแม่งตายก็ตายวะ <laughs> เหลือห้านาที เอาตายก็ตายวะ อะไร อันนี้คือบ้าน บ้านเขา บ้านเขา ไม่ใช่บ้านผมนะ บ้านกัดเนี่ย
จุ จุ
เฮ้ย ขาวเว้ย เบื่อจังเว้ย
กี่นาที กี่นาที สามสิบวิ
สามสิบวิ อื้อหือบัดนี้เป็นสิบเอ็ดนาทีแล้ว
จัง
ถ้าคลิปนี้
ลงเกินก็พอ
ไม่ใช่ ถ้ามันเป๊ะสิบห้านาที เราก็อาจจะลงคลิปไม่ได้ เพราะว่า ถึงดื้อถึง
เนี่ยแหละต้องอัดใหม่
โอ้โห
อัดใหม่นะมึง
<laughs>
อัดตอน ตอนเล่นเกม โอ้โห ขอบคุณมากเลยครับ
โอ้โห ทำไมได้ของ
อื้อหือ
<gasps> ดาบไดมอนด์อันหนึ่ง อ้าว เฮ้ย ไดมอนด์อันหนึ่งหาย
ได้กางเกงไดมอนด์มา กากมาก
อ้าว
อื้อหือดาบไดมอนด์ขอบคุณนะครับ
มัน มันมันบักมันบักเปล่าวะ
ขอบคุณนะครับ อื้อหือ ผมไม่มีปัญญาจะพูดเลยครับ
<gasps>
อะไรนะ อู้พระเจ้า พอเถอะ
อ่ะ ไปหาคุณกัดกันเลย กัดจ้ะ ฉันจะไปหาแล้วเจอ
เหรอ
อ้าว มันไปก่อนเราอีก
มีคนยิงธนูมา
ของให้ใคร ใส่ใคร
ฝั่งนู้น
ไม่ใช่เราใช่ไหม เฮ้ยดูเราก่อน
ฝั่ง
เฮ้ย เฮ้ย
หืม
ดูก่อน เอาไปไหนแล้วน่ะ ไปไหนแล้วน่ะ โอเค ไปเอาของ ของตัวเองกับของคนอื่นด้วย
<laughs> คิโด
บ้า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 
บ้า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  เร็ว
อ้าว เฮ้ย cobblestone ตะกี้มีเปล่าวะ
จะจะปู
โอ้โห ไอแคร์จ้าบมาก
I cannot job box you see must it ขอดูของหน่อยนะจ๊ะ
ไปดูของเองของเองหน่อยสิจ๊ะ
ค่ะ
อ๋อ เพื่อเพื่อกันไว้ด้วยใช่ไหมเนี่ย
เสื้อเสื้อเสื้อขอเสื้อไม่ไม่มีเลย
โอ้คลิปแหลกอีกแล้ว
ถ้าคลิปแหละ
นะครับ โอ้ อีกชิบหายแล้วไง คลิปจะได้ไหมเนี่ย
น่าจะได้มั้ง
โอเคถ้า ถ้า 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 ถ้าคลิปนี้มัน เออ ช่างแม่ง
ถ้าคลิปนี้มันแหลกก็ต้อง
ถ้าคลิปนี้มันถึงสิบห้านาที ผมไม่ลง
นะคะ
เอ้ย ไม่ใช่
I can what it do
โอเค ถ้าคลิปนี้ใกล้สิบห้านาที ผมจะปิดฉากด้วยตอนตาย โอเคนะครับ
ไม่
ใช่เลยล่ะเพื่อน เอ็งไปไหนอ่ะ
ทำไมอ่ะ ฉันกำลังจะไปหา หาเก
เอ้า ตะกี้มาหาข้าเหรอ ตอนไหนวะ เฮ้ย จะสี่นาทีแล้วนะเว้ย
รู้แล้วนะ I can let it go Let it go
กัด เราว่าเราฆ่าด้วยกันเลยไหม
ไม่
เอาเลยเอาเลย
ไม่
ไหนวะ
Can be
มาสิ เออเออติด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 
ติดโต๊ะติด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 โต๊ะติดติด
เฮ้ย อะไรอะ
ไม่รู้ใคร
เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย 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 อย่าพึ่ง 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 เออ แหลกแหลกแหลก
เล็ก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 
เออ อย่าพึ่งสิ เอ้ย ยังไงวะ
ไปตรงกลางไหมนายจ๋า
โอเค คลิปนี้ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปตอนนี้ไม่ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันนะครับ
ไม่ มันตายแล้ว
<laughs> สวัสดีครับ